สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาปลูกผักกะแยงกันนะคะ ผักกะแยงหรือผักอีออม วิธีปลูกก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เตรียมดิน ดินก็จะเป็นดิน หน้าดินที่ไหนก็ได้ ดินตามทุ่งไร่ทุ่งนา ดินใต้ต้นไม้ หรือว่าดินธรรมดาบ้านเรา ถ้าปลูกในกระถางมีรูรดน้ำให้ชุ่มค่ะ ปลูกไปเลยค่ะ ถ้าต้นยาวๆอย่างนี้ก็เด็ดออกได้ค่ะ ไม่เป็นไร ให้เหลือราก ผักอีออมพวกนี้ หรือว่าผักกะแยง อันนี้จะไปงัดมาจากทุ่งนานะคะ ปลูกลงไปเลยค่ะ
เก่าแหละ เพราะว่าฝนมันตกมันจะนั่นก็ลูก ฝนตกเด็กกัน
อยากปลูกยาวปลูกสั้นได้เลยค่ะ
2 ปี เพราะว่าฉันไปทำงานนั่นแหละ หอมโตบอกเลยไปใส่ไปกัน จะกลับมาถึงบ้าน ตกมาแค่ทางแยกเลยด่ะ ไปว่าจะพาเขาเต็มนี่เราก็ออกไปเอาหมดเลย ไอ้ตัวใหญ่มันลงบอกนิดหน่อย เกียดอยู่กัน
แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
มันไปหาด่าหนึ่งกลับมาก็
ปลูกไม่ยากค่ะ
กระถางนั่นยกแบบนี้นะ ไม่ต้องหรอก เอาคอกแล้วก็เลี้ยวเนาะ
ขอบคุณค่ะที่รับชม